มากกว่า20%ของประชากรทั้งหมดสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุไม่ต่ำกว่า30%หรือประมาณ 19.5 ล้านคน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าว จึงควรตระหนักร่วมกัน เตรียมความพร้อมในชุมพร จึงได้ดำเนินการจัดโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุกิจกรรมอาชีพสุขใจวัยใกล้เกษียณ เพื่อให้กำลังแรงงานที่มีอายุระหว่าง 55-59 ปี ได้รับความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้และวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ 1. เพื่อส่งเสริมให้พัฒนาการ 2. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้และวัสดุอุปกรณ์ที่ได้รับจากการฝึกอบรมไปใช้ในการประกอบอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้อย่างเหมาะสม 3. เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของกลุ่มจำหน่ายคือการทำเค้กกล้วยหอมและการทำกล้วยแซ่บ การฝึกอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลตากแดด เกษตรอำเภอเมืองชุมพร กำนันตำบลตากแดด ครูกศน.ตำบลตากแดด และวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่ได้มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ผู้รับการฝึกอบรม ซึ่งเมื่อผ่านการฝึกอบรมแล้วดำเนินการของกลุ่มต่อไป ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะสามารถนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้ผ่านเปิดการฝึกอบรม โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุกิจกรรมอาชีพสุขใจวัยใกล้เกษียณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 หลักสูตรส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตจากกล้วย ระหว่างวันที่ 17-18 มิถุนายน 2568 ณ วิสาหกิจชุมชนคนตื่นธรรม และผู้เข้ารับการฝึกอบรมพร้อมบรรยายพิเศษเรื่องการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระของกรมการจัดหางาน ซึ่งพร้อมกันอยู่ณที่นี้แล้วขอเรียนเชิญครับ
เมืองชุมพร ครูกศน.นะคะของตำบลตากแดดคณะผู้จัดงานวิทยากรแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุนะคะกิจกรรมอาชีพสุขใจวัยใกล้เกษียณประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะคะอย่างที่คุณกมลได้กล่าวรายงานให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะคะว่า ชายกับชายสามารถแต่งงานกันได้จดทะเบียนกันได้ผู้หญิงกับผู้หญิงนะก็สามารถที่จะความเท่าเทียมย่อมเกิดขึ้นฉะนั้นถามว่าถ้าเขาแรงงานลดลง มันก็กลายเป็นว่าต่อไปผู้สูงอายุอาจจะต้องเข้าสู่ถ้าเป็นบริษัทประมาณ 55 ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกรณีของราชการก็ 60 แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะการกระโดดก็ขยับเป็น 60 อย่างกรณีของศาลทางอัยการเป็นไงคะถึง 70 แล้วต่อไปโอกาสตรงนี้ค่ะต้องขยายเรื่อยๆนะคะแต่การหางานเองเนี่ย เมื่อมันเป็นนโยบายหลักอยู่แล้วของกระทรวงแรงงานเรานะคะว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วจัดหางานเองเนี่ยมีภารกิจที่สำคัญในการดูแลคนทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยนักเรียนตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปถ้าอยากทำงานต้องหางานให้ทำนะคะแต่ต้องมีข้อแม้ว่าคุณยังเด็กอยู่ยังต้อง เกี่ยวคนที่จ้างจะต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นในการจ้างใช้แรงงานเด็กนะคะอายุผ่านมามันก็มีผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะที่ 60 ขึ้นไปเราก็มีจัดมาแล้ว2รุ่นนะคะ สำหรับเห็นถึงความสำคัญ วัยใกล้เกษียณนะเตรียมตัวเตรียมใจว่าเราจะทำยังไงพอใกล้เกษียณแล้วเราจะมีอาชีพการใหม่นะสุขใจวัยใกล้เกษียณตรงนี้ใคร แต่ดูหน้าตาแล้วมันไม่ใช่เลยอะค่ะ ดูหน้าตาแล้วมันไม่อันนี้ใครทำงานปกติบ้างคะ หรือว่าเป็นอาชีพอิสระหมดอยู่บ้านหมดแล้ว ดีอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าทางพื้นที่ไม่ว่าทางท่านแม้ว่าจะเป็นโครงการ อบรม นอกจากนี้แล้วทางกรมเองนะคะนอกจากจะทางตำบลตากแดดก็ได้รับงบประมาณตรงนี้ซึ่งงบประมาณตรงนี้ที่เราได้มาแต่ละปีเนี่ยเราก็จะพยายามจะให้ทั่วถึงภายในจังหวัดชุมพรแต่ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของอำเภอเมืองก่อนนะคะที่เราให้ตรงนี้แล้วก็เป็นแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็พึ่งตนเองได้ปกติท่านพึ่งตนเองได้อยู่แล้วนะคะแต่ทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นทำให้ฐานะการเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นถ้าเราได้หลังจากที่เราฝึกแล้วเราได้ไป ทำ ธุรกิจเพิ่มขึ้นนะเป็นรายได้เพิ่มขึ้นเชื่อว่าได้แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญกล้วยชุมพรเราไม่ขาดตลาดนะคะที่ได้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมอำเภอเมืองชุมพรนะคะแล้วก็วิทยากรที่จะมาถ่ายทอดในวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะสมควรแล้วนะคะดิฉันขอการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุกิจกรรมสุขใจอาชีพสุขใจวัยใกล้เกษียณนะคะประจำปีงบประมาณ 2568 หลักสูตรการส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตจากกล้วยนะคะระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มิถุนายน 2568 ณ วิสาหกิจชุมชนคนตื่นธรรม เลขนะคะที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรณบัดนี้แล้วก็ขออวยพรให้การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะคะ
ทีเดียวเดี๋ยวมันร้อนกระทะมันยุบเดี๋ยวมันยุบใช่ใช่แดงหน่อยไหมแดงแล้วใช่ไหม
เอาคุณเลยคุณเลยก่อน แดงแดงไหม แดงไหม ระวังมันจะไหม้
ไม่หรอกมันมีน้ำอยู่
เดี๋ยวออกทีวีนะตัวเอง อันเนี้ยผัดใบเหลียงอ่ะ
เหลือผัดอร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้ไปออกอาหารน่ากินน่าอยู่ของเราในเพจนะคะเพจใช่ไหมคะเพจเหรอใส่เลยจ้า
แต่ว่าน้ำมันหอย มีน้อยเดี๋ยวก็เอา น้ำหยด ด้วย ใส่เลยจ้า
อาหารน่า
ใส่แล้วก็ใส่น้ำล้างขวดไปด้วยอร่อยแต่ละตัวใส่น้ำล้างขวดด้วย
อาหารน่ากินน่าอยู่
ใช่อร่อยที่น้ำล้างขวดใช่ไหม เอารสดีรสดีพี่ดี
แล้วคนถ่ายถ่ายไปยิ้มไปถ่ายไปยิ้มไป
เดี๋ยวเราก็ต้องหันหน้าหากล้องไปเรื่อยๆ
ใช่ หอมตรงนี้เลย
ใส่เลยนะ
เดี๋ยวต้องกินกินแล้วจะอร่อยกว่านี้อีก เมนูอะไรคะ
นี่เมนูแกงป่าขาหมู
แกงป่าขาหมูกับ
แล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่มะระ ต้มไก่ผักกาดดองมะระ
อันนี้ผัดใบอะไรคะ
นี่ผัดใบเหลียงค่ะ
อันนี้มันเป็นของดีเมืองชุมพรใช่ไหม
ใบเหลียงผัดไข่ ใช่ใช่ค่ะเมนูพื้นบ้าน ของจังหวัดชุมพร ใบเหลียงผัดไข่เลยค่ะ signature เลยเมื่อกี้ใส่รสดียัง
นี่ต้องล้างขวดด้วย ต้องล้างนี่
นี่อร่อยที่นี่ค่ะ
อร่อยต้องล้างขวด
อร่อยตรงนี้ค่ะ อร่อยที่สุดคือน้ำล้างขวด ใช่สามแม่ครัว ตอนนี้มีสี่แล้ว
สามอันนี้คนยืนชม
มาค่ะ
เราทำจริงๆแล้วขอเท้าความนิดนึงนะคะ ทางกลุ่มนี้เคยได้ร่วมงานกับจัดหางานเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ค่ะเราเคยร่วมกิจกรรมกับจัดหางานแปรรูปจากกล้วยนะคะตัวนี้คือกล้วยแซ่บ
อืมกล้วยแซ่บ
ค่ะ ค่ะกล้วยแซ่บก็คือ
กล้วย รสชาติแบบไหน
รสชาติจะเป็นสามรสค่ะเป็นรสชาติของพริกเผาจะมีรส
อืม
เปรี้ยวเผ็ด
อืม
แล้วก็มีรสหวานเค็ม
อืม อืม
กล้วยแซ่บ
ครับผมกล้วยแซ่บ
ซึ่ง อันนี้จะเป็น
เราผลิตแบบไหนยังไงเป็นการอบหรือว่าเป็นการ
ค่ะ เป็นการเอามาทอดค่ะเอากล้วยแก่มาทอดแล้วก็เอามาผสมมีส่วนผสมหลายๆอย่าง
อืม
ในตัวของมัน
อืม อืมครับผม
ไม่
แล้ววันนี้
ก็คือกล้วยหลังจากที่สุกแล้วเราก็เอามาแปรรูปมาเป็นทำเค้กต่อ
อืม ครับ อืมเค้กกล้วย
แต่วันนี้จะมีการสาธิตทำ
สาธิตคือวันนี้จะสาธิตเรื่อง
สาธิตทำเค้กกล้วยหอมค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ในสมาชิกเขาก็วันนี้ก็กล้วยสุกแล้วเราก็เลยเอามาทำข้าวต้มมัดด้วยค่ะ
อืมครับผม ได้ได้โอเคครับ
บ้างเอ่ย กินกาแฟทานขนมเบรกอาหารว่างกันได้นะครับเตรียมไว้เยอะแยะจริงๆนะครับทั้ง มานะครับก็ได้ชิมกลิ่นอร่อยแล้วให้มีสามรสนะครับ
ครับ